สวัสดีครับผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ เกษตรยอยนะครับ เรา จะมา ทำการ ริดใบนะครับ ช้อนเงินช้อนทองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมี อะไรแนะนำนิดนึงท้ายคลิปนะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นช้อนเงินช้อนทองที่เรา ได้ปลูกมาแล้วประมาณ3ปีนะครับ ก็ความจริงมันมีต้นอื่นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีหลังนะครับ ก็ เราก็มาลงกระถางแล้วล่ะตอนนี้นะครับพอเห็นโครงสร้างแล้วเนาะ คราวนี้ ส่วนตัวผมเองอ่ะปีหนึ่งผมจะทำการริดใบครั้งหนึ่ง นะครับริดใบก็ง่ายๆครับเอามือกดเข้าไปเลยครับใบมันหักง่ายครับ เราริดใบเพื่อเราจะ เห็นโครงสร้างนะครับ เห็นโครงสร้าง ของ ต้นไม้ของเรานะครับนะครับ เราริดเลยครับ ตอนนี้เป็นเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ ริดเลยครับ คือเอาเหลือไว้สัก 2-3 ใบพอครับที่ยอดๆนะฮะ ที่เหลือก็ออกให้หมดเลย ไม้พวกนี้ยิ่งริดใบก็จะยิ่งเล็กเล็กลงนะครับ ไม่ใหญ่มากเลยเนี่ยอย่างเงี้ยปกติใบปกติมัน ใหญ่อะค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ เทียบกันแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราริดบ่อยมันก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะฮะ เราทำการริดนะครับ เราริดไปก็เราจะดูโครงสร้างไม้ของเรานะครับว่า มีตรงไหนที่งอกมา ไม่สวยหรือเปล่า เกินตรงไหนหรือเปล่าเงี้ยเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เริ่มเห็นโครงสร้างเลยนะครับ โครงสร้างชัดเจน โอเค นะครับ โครงสร้างก็ชัดเจนขึ้นนะครับ ปกติผมเนี่ยจะทำ ปีละครั้งนะครับ ถ้าขยันขยันหน่อยก็2 ครั้งก็ได้นะครับ นี่ครับเราก็เก็บใบออกไม่เก็บก็ได้ครับมันแห้งมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ครับโครงสร้างก็ตรงไหนถ้าไม่ชัดเจนเราก็ เข้าลวดมันไปนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย สูงไป ผมทำการริดใบหมดแล้ว นะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างชัดเจนครับตรงไหนเป็นส่วนเกินอันนี้ส่วนเกินผมตัดไปออกบ้างละ แต่อันนี้ก็ประมาณ อันนี้อายุมากกว่านี้นี่3 ปีกว่า นะครับ ก็คือ เทคนิคที่มันทำให้โตไวก็คือ ตอนนั้นผมไปพลาดไงมันเลยช้าคือตอนแรกอ่ะเราเลี้ยงต้นเล็กๆนะครับ เนี่ยเรา ใส่กระถาง ค่อนข้างใหญ่ไปเลยไม่ต้องไปแบบ ใส่แบบเล็กๆเนี่ยตอนแรกผมไป เนี่ยไปหลงใส่อย่างเงี้ยอยู่อะเอาแบบจิ๋วๆความจริงผมเล่นใหญ่ๆสวยกว่านะครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับริด ก็จะเห็นโครงสร้างครับกิ่งไหนเราไม่ต้องการเราก็ตัดเลย ครับแบบเนี่ยตรงนี้นะฮะ กิ่งมันรกมากไปครับ เราก็ตัดเลย กิ่งใกล้ๆโคนก็ตัดออกให้หมดนะฮะ ตัดเลยปึ๊บ ปึ๊บ ตัด เราดูกิ่งไหนยาวกิ่งไหนไม่เข้าพวกเราก็ตัดออกไปก่อน เดี๋ยวกิ่งมันก็แตกมาใหม่นะฮะ โอเคเริ่มพอดูได้นะครับแหละคราวนี้ กิ่งที่เราตัดมาแล้วนะฮะ เราก็มาริดใบออก ให้แบบเหลือแค่ใบยอดนะฮะ 2-3 ใบ นะครับ เนี่ยฮะเหลือแค่นี้พอ เนี่ยเอาให้หมดเลยฮะ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับตอนนี้คือเดือน กันยานะครับเข้าสู่หน้าฝนละ เนี่ยถ้าผมเมื่อผมเอาออกอย่างนี้แล้วนะฮะ ผมจะมา ชำเลยครับ ในนี้นะฮะวัสดุปลูกคือ แกลบดำล้วนๆเลย อันนี้ผมไม่ได้ใช้ครั้งแรกผมใช้ครั้งที่2แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ต้นเนี่ยที่ผม ช้อนเงินช้อนทองเนี่ยที่ผมชำกับในนี้นะในกระบะเนี่ยครั้งแรกนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนดินนะดินเดิมหมดเลย จิ้มเลยครับจิ้มไปเลย กด ครับ จิ้มกดนะฮะ จิ้มแล้วก็กดลงไปครับกดให้แน่นๆนิดนึง เนี่ย แค่นี้เอง นะครับ ผมเคยทำในหน้าร้อนนะครับตายหมด แต่ทำในหน้าฝนเนี่ยรอดส่วนใหญ่จะรอดมีตายมั่งนิดหน่อยก็ ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ จิ้มเลยครับ โอเคเนี่ยผมจะพาไปดู อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เมื่อครั้งที่แล้วที่ผมจิ้มในกระบะเนี่ยนะ เนี่ยคือนี่คือทั้งหมดเลย ที่จิ้มในนั้นอ่ะ เนี่ยฮะ เนี่ยต้นเนี่ยผมแยกออกจากกระบะมา ประมาณเดือนนี้ของปีที่แล้ว นะครับ เนี่ย ถ้าเราใส่ถุงใหญ่มันก็จะใหญ่ตามนะฮะ มันใหญ่ตามถุงนี่แหละเนี่ยอันนี้พวกนี้ผมต้องเด็ดใบออกทั้งหมดนะฮะ อันนี้ ผมเพิ่งเอาออกได้เมื่อเดือน2 เดือนเอง เพราะดินโปกหมดกระถางหมด นะครับมันก็จะเลยเล็กแต่ความจริงเนี่ยคือรุ่นเดียวกัน เลยมันอยู่ที่ว่าเราเอาออกเร็วออกช้าแค่นั้นเอง นะฮะเนี่ยรุ่นเดียวกันทั้งนั้นนะครับ นี่รุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ โอเคครับผมท้ายคลิปนี้ครับขอให้พวก คนที่ทำต้นไม้ครับมีความสุขกับทำต้นไม้การทำต้นไม้ นะครับ เราไม่ได้ทำไปอวดไปโชว์ใคร <laughs> เรา ทำไว้ดูเฉยๆนะครับ โอเคขอบคุณที่ตามรับชมกันมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ